โอ้ธันวาเอามานี่เลยธันวาทำไม
ธันวาจะเล่นก่อน
พี่เกลจะเล่นก่อนน้องแย่งของเล่นหนูน่ะไม่ให้หนูเล่นนะวันนี้อากาศเย็นจังเลย ไม่ต้องเปิดพัดลมก็เย็นแล้ว เสียงพิน
พี่เกลเล่นไรเล่นด้วย
อ๋อ พี่เกียวกำลังเล่นบอลอยู่วันนี้อากาศหนาวบอลมันอุ่นดี พี่เกียวก็เลยมาเล่นกับบอล
ขอเล่นด้วยได้หรือเปล่า
โอเคได้ฮึบย่า เข้ามาเล่นเลย เห็นไหมพี่เกียวบอกแล้วว่าบอลอุ่นจะตาย นี่ธันวาเห็นไหมว่าพี่มี pop it ด้วย เอ้าธันวาแย่งพี่เกียวทำไมอะพี่เกียวเล่นอยู่นะ
ขอเล่นแป๊บนึง จิ้มนิดเดียวเอง
โอเคก็ได้ หาอย่างอื่นเล่นดีกว่าเจ้าเอาธันวาพี่เกียวก็เล่นอันนี้นี่ เอาธันวาพี่เกียวไม่อยากเล่นของเด็กๆแบบเนี้ยพี่เกียวไม่อยากเล่นน่ะ
เล่นไปก่อน เดี๋ยวท่านมาเล่นจิ้มจิ้มก่อนพี่เกล
อ้าวธันวาไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่เล่นละไม่เล่นละเบื่อพี่เกลละนอนดีกว่าเอามา
อ้าวทำไมทำแบบนี้ล่ะพี่เกลเล่นอยู่นะ
ขอเล่นแป๊บหนึ่งไม่รู้เรื่องเหรอ
แป๊บเดียวตรงไหน พี่เกลนับหนึ่งถึงสิบนะสำหรับได้เลิกเล่น
ไม่เอา เล่นกี่วิก็ได้
อันเนี้ยของพี่แก้วพี่แก้วเพิ่งได้มาใหม่เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เอาธันวาเอามานี่เลยธันวาทำไม
ธันวาจะเล่นก่อน
พี่เกียวจะเล่นก่อน
ธันวาจะเล่น
พี่เกียวจะเล่น
เกลลี่เสียงดังอะไรกันลูก
ธันวาเอามา
พี่เกลลี่เป็นอะไรกันคะลูก
น้องแย่งของเล่นหนู
อะไรลูกอะไรมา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 นั่งนี่เป็นอะไรลูก
น่ะไม่ให้หนูเล่นนะ
อะไรนะลูก
น่ะไม่ให้หนูเล่น pop it
อ๋อ น้องไม่ให้เล่นเหรอ แล้ว pop it ของใครคะ
ของหน
ของหนูเหรออ่ะเดี๋ยวแม่คุยกับน้องให้นะธันวาธันวาครับธันวาครับ
ู
แม่ขอ pop it หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับเอาให้พี่เกลเล่นแป๊บหนึ่งนะ เข้าใจไหมลูกธันวาครับธันวาไม่ห่วงนะ โอเคไหมกอดกอดกันนะ ห้ามทะเลาะกันนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเราทะเลาะกันเราจะไม่มีความสุขนะ เก่งมากเลยอายิ้มหวานหน่อย เก่งมากเลย ไปเล่นด้วยกันดีๆเลยค่ะลูก ไปเล่นด้วยกันดีๆเลย
ย่า
นี่ อ่า เดี๋ยวเราเล่นด้วยกันแบ่งกันเล่นนะลูกนะไม่ทะเลาะกันนะคะ พี่เกลก็แบ่งน้องน้องก็แบ่งพี่เกลโอเคไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ